เปิดที่พักอยู่ยุโรปของดีเจพุฒค่ะทำทุกทางเพื่อให้มีลูก วันนี้จะพาทุกคนมาติดตามเรื่องราวของหนุ่มพุฒนะคะ เปิดใจเรื่องลูกค่ะ ถ้ามีเมื่อไรเนี่ยจะรีบแจ้งทันทีทางด้านของพุฒก็ปล่อยไปตามธรรมชาตินะเรื่องของการมีลูกนะคะบอกว่าไม่ล้มเลิกความพยายามใช้ทุกทางนะ ทั้งการแพทย์และมูเตลู ยังรอดูตลอดพูดคุยกับจุ๋ย หากภรรยาจะกลับไปรับงานละครเดี๋ยวตนก็ยินดีอะไรที่มีความสุขพร้อมสนับสนุนโต้ทางด้านของจุ๋ยเองยังไม่เลิกรับงานละคร บอกยังไม่เจอบทที่ใช่และท้าทาย ส่วนผู้จัดแฮปปี้ค่ะ แม้จะเจออุปสรรคละครโดนดองมานานเพราะว่าจะต้องผ่านพรีเซนเตอร์ที่จีน บอกส่งตรวจครั้งหนึ่งใช้เวลา 3-4 เดือนทำให้ละครล่าช้า บวกกับเจอสถานการณ์ตอนนี้แฮปปี้บ้านที่กรุงเทพเข้าอยู่ได้1 ปีมีความสุขมาก ไม่ต้องแก้ไขอะไรเพิ่มเติม ส่วนบ้านที่สวนผึ้งราชบุรีเสร็จแล้วมากกว่า 70% ค่ะ ทุ่ม 10 ล้านตั้งใจที่จะทำให้เป็นบ้านสไตล์รีสอร์ทให้ครอบครัวได้อยู่ ได้บทเรียนแล้วหลังเจอมรสุมดราม่างานดีเจพูดจาไม่เข้าหู บอกยุคนี้ต้องระวังให้มากครับ เรื่องของการเล่นมุกหรือว่าแซวกัน โดยเฉพาะการล้อเลียนกันในเรื่องรูปร่าง กายภาพที่สมัยนี้ไม่สามารถทำได้ รับบทเรียนทำให้ตนมีสติกับงานพิธีกรมากขึ้น จัดรายการก็จะต้องมีการระมัดระวังคำพูดและเช็คสถานการณ์สังคมว่าไปในทิศทางไหน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เจ้าตัวบอกค่ะพร้อมอัปเดตถึงเรื่องการมีทายาทจนถึงตอนนี้เองก็ยังไม่มีข่าวดี อยู่ในขั้นของการเตรียมตัวเพื่อเข้าสู่กระบวนการของการมีลูกทั้งด้วยวิธีทางวิทยาศาสตร์ พุฒเองก็บอกว่าในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาก็มีไปปรึกษาคุณหมอเรื่องอาหาร เรื่องโภชนาการต่างๆ เนื่องจากทั้งตนเองและภรรยาสุขภาพไม่แข็งแรงทั้งคู่ แต่พุฒก็ยืนยันว่ายังไม่ท้อหรือถอดใจค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่คุณพุฒเปิดเผยนั่นเองค่ะ